นั่นแหละแบบนี้แหละเขาเรียกว่ารถดริฟโอ้โหมาละ4คัน5คัน ขอพร้อมกันเลยมาดูใครจะชน โอ้ผมหลบได้โอ้โหหลบได้ทุกคนว่ะเอาเรื่อง สุดยอด สุดยอดเล่นเป็นทุกคนเลยในเซิร์ฟ Japan นะเนี่ย สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม FR Legend สำหรับวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมเอารถ Toyota BRZ ใช่หรือเปล่า <laughs> อ่านชื่อถูกหรือเปล่าหรือเรียกชื่อหนึ่งก็ได้ก็คือ GT 86 หรือ BRZ ก็ได้อ่ะ BRZ อ่ะผมขอเรียกเป็น BRZ แล้วกันนะครับทุกคนนี่ครับคันนี้ครับผมให้ดูก่อนนี่คือผมได้แต่งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนเนี่ยเอารถคันนี้ไปดริฟที่โหมดออนไลน์นะครับในเซิร์ฟ Japan นะครับทุกคน ก็มีน้องๆหลายๆคนเนี่ยทักเข้ามาถามพี่บอกว่าวันไหนพี่จะ live stream คืออยากเล่นเกม FR ด้วยมีน้องๆหลายๆคนอยากเล่นเกม FR Legend ด้วยคือผมขอบอกทุกคนนะครับว่าผมจะมา stream ในอีกประมาณวันหนึ่งถึง2วันนี้แต่บอกแน่นอนไม่ได้อาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ นั่นทุกคนนะครับก็รอกันหน่อยนะครับใครที่อยากเล่นกับผม แต่สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะพาท่านผู้ชมไปดริฟก่อนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะถูกใจคลิปนี้หรือเปล่านะถ้าทุกคนถูกใจก็ช่วยกดไลค์ผมคนละ1ไลค์ด้วยนะครับทุกคนเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมไปเข้าเกมมาครับก็รถคันนี้เนี่ยผมได้ทำการแต่งไว้เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่า ผมไม่อยากมาเสียเวลาแต่งทีหลังนะครับไม่อยากมาเสียเวลาแต่งเวลาบันทึกคลิปนะเดี๋ยวมันจะเสียเวลา รถคันนี้เนี่ยผมใช้เงินถามว่าเงินเอามาจากไหน <laughs> เงินโกงครับ ตอนนี้ผมเล่นเวอร์ชันโกงนะครับทุกคนผม แบบว่าไม่มีเวลาเล่นเวอร์ชันแบบ จริงๆนะครับเวอร์ชันแท้เพราะว่าไม่มีเวลามาเล่นฟาร์มตังนะครับมันค่อนข้างจะใช้เวลาพอสมควรแต่ถามว่าเล่นได้ไหมฟาร์มได้ไหมได้แน่นอนครับแต่ผมแบบมีเวลานั่งเล่นเกมแบบไม่เยอะอะไรแบบนี้ผมก็เลยจำเป็นต้องแบบเล่นเวอร์ชันโกงแล้วเวอร์ชันนี้เนี่ยมันสามารถเล่นออนไลน์ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ description นี้นะครับทุกคนเผื่อใครที่อยากจะเอา ไปโหลดเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนไป เดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าไปดริฟในโหมดออนไลน์กันเลยทุกคนไป let's go โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในสนาม EBU อ่านถูกหรือเปล่าวะมันชื่อสนามอะไรวะทุกคนช่วยบอกผมทีสนามเนี่ยเอาหมายถึงแบบชื่อสนามจริงอะนะ ไม่รู้ว่าชื่อในเกมเนี่ยมันเป็นชื่อสนามจริงหรือเปล่านะ ก็ด่านนี้เนี่ยผมกำลังฝึกเล่นอยู่นะครับทุกคน ก็อาจจะไม่เก่งมากแต่ก็พอดริฟได้ไปวันนี้เราจะไปดริฟ เอ้าแล้วทำไมมันมีแบบเสาไฟแดงอยู่กลางถนน ใครมันมาตั้งไว้ตรงนี้ อาจจะอ่อนๆหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยยังเล่นไม่เก่งอ่ะ เดี๋ยวขอหาคู่ battle แป๊บนึง หาคู่ battle แป๊บนึงเราจอดรอตรงนี้เดี๋ยวจะมีคนวิ่งมาแล้วเราก็แบบ วิ่งไปพร้อมกับเขา อ่ะมาละ โอ้โหกระโดดไปอย่างนี้เลย แล้วมาใครมันเอาไฟแดงมาไว้ตรงนี้โอ้โห กระโดดไม่ดีคือพลาด ไปทุกคนโอ้โห R32 ว่ะ นี่มันแรงเอาเรื่อง เอาอีกแล้วมึงวิ่งมาทางเลนแบบนี้มึงไม่ดูเลยเขาดิฟกันอยู่ โอ้โห เนี่ยคือเล่นไม่เป็นไง ไม่เห็นหรอว่าเขากำลังดิฟมา โค้งตัวนี้ค่อนข้างจะยากนิดนึงเพราะว่า เป็นโค้งหักศอก สำหรับผมแล้วผมยังไม่ชินเลยทุกคน ตรงนี้เป็นจุดกระโดดเปิบเอาโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยดีนะมันออกไปก่อนเมื่อกี้ อ้าวชนอีกแล้ว R32 เราชนอีกแล้วมาเพื่อนตามมา ตามเรามาเพื่อน รีบตามเราสวยๆหน่อยโอ้โหชนเละ ชนเละเลย ไม่รอแล้วครับไปต่อไม่รอแล้วครับผมขอดิฟไปยาวๆเลยนะครับทุกคน แล้วคันนี้มาจอดเสียอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยแล้วไม่เรียกกับเขา โอ้โหกระจังหน้ารถคือเต็มถนน คือพากันชนกันเละเทะไง เดี๋ยวผมรอ R32 มาก่อน เอามากระโดดพร้อมกัน โอ้โหผมเสียวชนไฟแดงว่ะทุกคน ใครมันมาตั้งไว้วะ ดีนะเราไม่พลาด <laughs> มีคนชนบ่อยมาก มีคนชนค่อนข้างจะเยอะเลยตรงนั้นน่ะกระจังหน้าคือแบบ เต็มเลย เฮ้ยไปพร้อมกับเขาไปพร้อมกับเขาหาคู่นี้มันถึงจะมัน เสียงรถบักอีกแล้ว จำ เอ้ย โอ้โห กูจะบ้าตายใครมันมาตั้งไว้ตรงนี้เหมือนมันเป็นแบบพวกแบบ ด่านฝึกเล่นอะไรยังไงอย่างนั้นนะครับใครมันจะไปหลบได้ไหม ถามว่าหลบได้ไหมมันก็หลบได้อยู่แต่มันไม่ทุกตาดิ มาเดี๋ยวผมจะรอ มาละมาละสีเหลืองแบบโอ้โหตามไม่ทันเลย ไปแล้วโอ้โหควยกระเด็นกันเลย เสียงรถใครตามตูดเรามาเมื่อกี้ ยาวๆไปเพื่อนยาวๆไป ตามมาสวยนั่นแหละ รีบตามสวยๆหน่อย
Niggas still wanna call it a day. Approach me, ain't got shit to say. Talking to me like you wanted to stay, but it come back around and you still tryna play.
นั่นแหละแบบนี้แหละถึงเขาเรียกว่ารถดิฟโอ้โหมาละ4 คัน 5 คัน พร้อมกันเลยมาดูใครจะชน โอ้ผมหลบได้โอ้โหหลบได้ทุกคนว่ะเอาเรื่อง สุดยอด สุดยอดเล่นเป็นทุกคนเลยในเซิร์ฟ Japan นะเนี่ย รอไป
Still tryna
เดี๋ยวเมื่อกี้คือผมชนไปนิดนึงไง ไม่เป็นไรหรอก
shit, I keep it low.
มันเป็นการฝึกฝน
Saying that they know it like there's plenty of the shit I ain't see.
Catch me overseas in the fucking white tee. Bitches in the film and I really wanna be. Niggas in the film and I really wanna see.
โอเคครับยาวไปครับ จุดกระโดดอีกครั้งหนึ่งคือโอ้โหรอบนี้ ตูด แบบสะกิดนิดนึง เอาเดี๋ยว ผมยังไม่ได้ชนเลยอะไรวะ โอ้โหผมต้องเอารถผมไปซ่อมแล้วทุกคน ไม่ได้แบบเนี้ย เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึง มาเลยเพื่อนมาเลยตามมา คืออยากผมเป็นคนตามบ้างแต่คือแบบ ไม่มีใครให้ตามเลยเอาจริงๆโอ้คนนั้นไปจอดรอตรงนู้นเลย ขอสวยๆยังสวยเลย ต้องใช้แบบประสบการณ์ในการ กระโดดค่อนข้างจะแบบชำนาญเลยนะ ใช่ไหมรถเขามันแรงจังวะทุกคนดูดิตามผมแป๊บเดียวแบบทันละ ทำไมรถผมรู้สึกมันอืดๆยังไงไม่รู้เป็นเพราะยางหรือเปล่าถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ให้ผมนะครับว่าทำยังไงรถมันถึงจะแรงขึ้นกว่านี้ได้อีกอันนี้คือรถผมอัพมาเต็มแล้วนะ เอาโอ้โห ผมพลาดว่ะโอ้โห เพื่อนๆด้านหลังได้ชนผมเลยโอ้โหโทษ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 นะเพื่อนโทษนะ เอาใหม่เอาใหม่ ชนนิดหนึ่งไม่เป็นไรครับ เราต้องตาม คันข้างหน้าให้ทัน อะไรว่าตูด 200x แต่ไฟหน้าเป็น S13 โอ้โหมาลองกระโดดอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหแต่ตูดผมยังแบบสะกิดไปนิดนึงอยู่ เกือบดีเกือบดี ผมยังไม่รู้แบบจังหวะการโดดมันสักเท่าไหร่ด่านนี้เพราะว่า เพิ่งจะมาเล่นได้ไม่นาน เสียงกระตุก เสียงกระตุกนิดนึง เอาแล้วทำไมมีเสียงตืดๆอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกมบั๊กหรือเปล่า โอ้โห ชนกันเละเทะ จังหวะนี้ คันข้างหลังบอกไม่แบบคณามือ คือโดนจนชินแล้ว มายาวๆไปโอ้โหมารีบตามตูดกัน3คัน4คันแบบนี้แหละผมชอบจริงๆเลย แต่รู้สึกว่ายางรถเราจะหมดแล้วนะทุกคน เราต้องขอแวะไปเปลี่ยนยางแป๊บนึงเพราะว่ารถเรามันค่อนข้างจะอืด เกือบสวย สกิดนิดนึงไม่เป็นไรครับ กำลังดิฟมันเลยจะให้ไปเปลี่ยนยางได้ยังไง โอ้โหดูดิดูดิต้องดิฟแบบนี้ ทำไมรถพากันช้าจัง โอ้ยางผมจะหมดแล้วว่ะแดงแล้ว โอ้โหสวยๆไป
If I say that shit and I mean it, she calls me, I screen it. I'm only fucking if it's convenient. You love pussy, that's weak shit.
เออมา
Pussy round, that's G shit.
อีกรอบนึงมา
This is B shit.
รอบนี้ขอสวยๆโอ้โหไม่ชน สุดยอด
I does what I wish to. If you're mad, well, too bad.
ยางผมหมดแล้วว่ะเดี๋ยวผมต้องขอแวะไปเปลี่ยนยางแป๊บหนึ่งนะทุกคน
Like, who the fuck is this dude?
ดูดิเขาตามผมแบบแป๊บเดียวถึงแล้ว
Jujitsu. Visions, I get ahead. Stay solid, I never fled. My haters feel like I'm better dead, but I'm
อ๋อมีการแซง
instead with a better girl,
มีการแซงอ่ะให้ผมตามบ้างเอา
better head.
แต่ผมตามไม่ทันเลยดิ
Yeah, that's that shit no one ever said.
โอ้โหรถผมแบบวิ่งไม่ออกเลยว่ะทุกคน เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนยางแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไป ดิฟกันต่อ ซ่อมรถด้วยรู้สึกว่า <laughs> จะโดนชนแบบจนเละเลย โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ซ่อมรถแล้วนะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในด่านกันชัยตาแล้วนะครับผมรู้สึกว่าเวลาที่ผมเล่นเกมนี้มันรู้สึกเพลินๆยังไงไม่รู้อ่ะทุกคน รู้สึกแบบเล่นเพลินดีอาจจะเป็นเพราะว่าผมแบบไม่ค่อยได้เล่นเกมแบบนี้แหละมั้ง นะไปทุกคนมาเดี๋ยวเรามาลองวิ่งแบบไม่ต้องดิฟกันนะครับ คือผมก็พยายามแบบซ้อมดิฟแบบอันนี้อยู่นะเผื่อแบบจะได้แบบไปแข่งกับคนดูอะไรอย่างนี้ แต่คนนี้ทำไมเขาดิฟอ่ะสงสัยต้องดิฟตามสักหน่อยละอ่ะ ไหนๆก็เจอคนที่ดิฟด่านนี้ละคือผมไม่เคยเรียกได้ว่าไม่ค่อยเห็นคนที่เอารถมาดิฟด่านนี้เลยดูดิเห็นไหม ส่วนมากเขาจะแบบ เอ้าโอ้โหอะไรวะโปรหรือเปล่าทำไมแบบมันชนรถเราแบบรถเราแบบกระเด็นนะแต่รถมันไม่เป็นอะไร อันนี้คือผมงงมาก ไปดิฟตามคันสีแดงกำลังเพลินเลยเมื่อกี้ โอ้โหโอ้โหเห็นไหมคือผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรทำไมรถมันเลี้ยวเร็วจัง เวลาหักนิดเดียวนะมันไม่เท่าไหร่แต่เวลาหักเยอะคือรถมันแบบ เลี้ยวเร็วมาก คือล้อหน้ามันยึดถนนแบบดีมาก โอเคครับทุกคนยาวไปครับโอ้โหข้างหน้านี่ชื่อ DK เอาเพื่อนยังไงเนี่ย ไหวไหมเนี่ยเพื่อนโอ้โหนี่นายดิฟเป็นหรือเปล่าโอ้โหดูน่าจะปิงนะ แต่รถเขาเอาเรื่องอยู่นะ มันต้องอย่างนี้ สวยเพื่อนสวยโอ้โหไม่เนียนเลยนายไม่เนียนเลย เอา แล้วแบบปิงแล้วแบบมันมาสะกิดผมไม่ได้ไงวะผมไม่ได้ใกล้มันเลยเมื่อกี้ เอาว่ะ R32 มาแอบใครอยู่ตรงนี้ สายดิฟเหมือนกันแน่ๆ ต้องสายดิฟเหมือนกันว่ะเอาเรื่องจัด
Really ends here. You rappers just talk a bunch. Stress me out, I chop a Dutch. Weak rappers trying to bite the
สวยๆไปทุกคน
I'm more like whiskey neat, and you're
โอ้โห น้อยน้อยน้อยตาที่จะเห็นคนเอารถมาดิฟด่านนี้
Hunch. My side, it's authentic.
นี่ไงเนียนๆไปไงคือผมมันระดับแบบ เฮ้ย <laughs> รถไม่ดิฟนะ
Doubt it. You really think she stays true? I doubt it. 'Cause I'm fucking your girlfriend and there's nothing you
ไอ้ยาวไปเพื่อน มาอีกรอบหนึ่งเพื่อนมาตามมา สวยเพื่อนตามมาเลย มันต้องจังซี่ รู้สึกว่ารถเพื่อนเราจะตามไม่ทันมา เอา <laughs> เพื่อนเราลงคลองไปแล้วจังหวะนี้ เอาแล้วเขาไปไหน โอ้โหไม่มีคนตามรู้สึกเหงา มาคนเดียวรู้สึกเหงา โอ้โหเนียนๆไปครับโอ้โหผมรู้สึกว่าผมเล่นดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย เอาจริงๆนะ เมื่อก่อนคือเข้าโค้งแบบนี้ไม่ได้เลย ดูดิ คือเนียนมาก เนียนจริงอะไรจริงครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นโค้งหักศอก โอ้โหเนียนๆนะครับ เราไม่จำเป็นต้องกดคันเร่งแช่ค้างก็ได้นะทุกคน คือถ้าเรากดคันเร่งแช่ค้างเวลาดิฟมันจะทำให้รถเราแบบเหวี่ยงมากเลยครับ ดูดิเห็นไหม ไม่งั้นผมขับไม่เนียนขนาดนี้หรอกดูดิแบบโอ้โหเนียนจัดๆแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมเก่งนะทุกคนจะมาหาว่าผมเนี่ยโอ้โหพี่แม่งขี้โม้ว่ะเล่นเกมไหนก็แบบขี้โม้จะมีน้องๆมาพูดแบบนี้ <laughs> ไม่เอานะครับไม่เอา พี่ไม่ได้โม้นะครับพี่พูดความจริง โอ้เนียนไหมบอกเลย สุดยอดครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ให้ผมคนละ1ไลค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูบ่อยๆนะครับทุกคน แล้วก็ถามว่าผมจะมาไลฟ์สดอีกไหมผมจะมาไลฟ์สดแน่นอนครับผมจะมาไลฟ์เกมนี้แหละเพราะว่ามันสามารถเล่นออนไลน์กับคนดูได้ ผมขออนุญาตไปเปลี่ยนยางแป๊บหนึ่งโค้งๆเนียนๆไปอ๋อเป็นไง โอ้โหอะไรจะเป๊ะขนาดนั้นดูไม่ชนไม่ชนเลย โอ้โหขอ repair แป๊บหนึ่ง เสียงรถไข่ข้างหลัง เอ้า โอ้เสียงรถคุณดีเคป่ะคุณดิฟคิงดิฟเบิร์นยางรอผมแน่ๆเลยไป ไปไปไป เอาให้ผมนำเหรอ คุณนำเลย เออมันต้องอย่างนี้เพื่อน นั่นแหละนายนี่กับเรานี่ใจตรงกันว่ะ เออ คือคนอื่นเขาจะมาวิ่ง track ไง แต่เรานี่มาวิ่ง drift ไงแล้วกูก็เข้าป่าไง เอาเพื่อนเป็นอะไรเนี่ย เอา ชนกันเละเทะแล้วเอามาด้วยกันสองคนก็ชนกันเองทีนี้ โอ้โห ไม่เนียนเกือบเนียนเกือบเนียน คือถ้าไม่เพื่อนไม่แหลกจะดิฟดีกว่านี้อยู่นะ ดีมากเพื่อนผมชอบแบบเนี้ย เออถ้ามีคนดูมาดิฟแบบวิ่งไปด้วยกันแบบนี้มันก็โอเคอยู่ เอาเพื่อนเขาโค้งไอ้ศอกไม่เป็น โอ้ตายแล้ว เพื่อนตามมา ไหวหรือเปล่าเนี่ยเอา ค้าง เอาออกเลย ออกเลยจังหวะนี้ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมขอวิ่ง track สักรอบหนึ่งไม่ใช่วิ่ง track เขาเรียกว่า วิ่งแบบ ธรรมดานะครับ คือมีน้องมาคอมเมนต์บอกพี่ว่าถ้าหน้ายางใหญ่มันจะเลี้ยวดีใช่ไหมครับทุกคน แต่ยังไงมันก็ต้องใช้เบรกอยู่ดีนั่นแหละผมว่านะ กูวิ่ง200กว่านี่ใช้เบรกเข้าโค้ง ผมก็ยังไม่ชินไง คือถือ iPad ไปเล่นไปคือแบบมันใหญ่ไง โอ้โห ผมต้องขออนุญาตฝึกอีกสักนิดนึงนะครับเผื่อแบบมีคนดูมาท้าอะไรอย่างนี้ แล้วคนนั้นวิ่งไปไหนคนเดียว กี่นาทีแล้วโอ้โหจะครึ่งชั่วโมงแล้วโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะมีประมาณเพียงเท่านี้นะครับก็ผมก็จะมาดิฟในโหมดออนไลน์ให้ท่านผู้ชมดูแบบนี้เรื่อยๆนะครับถ้ายังมีคนที่อยากดูนะครับ หรือใครที่อยากดูผม stream เดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะครับใครที่อยากจะมาเล่นด้วยก็รอติดตามรอฟังข่าวจากผมได้เลยนะครับถ้าวันไหนผมจะมา stream เดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบอีกทีนึงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับทุกคนก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับแต่ทุกคนช่วยกดไลค์ผมด้วยนะครับคนละ1ไลค์นะครับอยากให้ผมเอารถ คันไหนหรือว่าไปเล่นด่านไหนทุกคนก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาให้ท่านผู้ชมดูเรื่อยๆนะครับคือ อาจจะมีเปลี่ยนเกมบ้างเป็นบางครั้งบางคราก็ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวขออนุญาตท่านผู้ชม ลาทุกคนเนี่ยไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดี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 